ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหารอาหารที่จะสอนทำในวันนี้นะครับเป็นอาชีพได้
ครับ
ครับ
เพราะบุคคลที่จะมาสอนเราในวันนี้เนี่ยผมเองโดยส่วนตัวเลยนะครับ
ครับ
ผมนับถือว่าเขาเป็นคนเก่ง
เก่ง
มาก
แล้วก็นับถือว่าเขาเป็นคนดี
และเป็นผู้เชี่ยวชาญ
และที่สำคัญคือประสบความสำเร็จแล้ว
ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลแล้วเพราะว่าเขาทำลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบ
มาก
ครับ
อ่ะ
ร้านก็คือร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนั่นเองโดยปกติแล้วเดี๋ยวนี้เราจะกินลูกชิ้นปลาและใครทำสดกับมือทั้งหมดที่เป็นเรียกว่า
ครับ
handmade ทั้งหมดมันหายากเต็มทีแล้ว
ยากยาก
มากครับ
แต่ร้านของลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบยังทำอย่างนั้นอยู่
ครับ
ครับ
แล้ววันนี้เขาจะมาสอนเราว่าเขากระบวนการในการทำอย่างไรโดยบอกหมดไม่มีเหลือเลย
ครับ
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นโอกาสดีที่สุดในชีวิตท่านแล้วจะได้รู้ว่าจริงๆอาหารดีๆอาหารอร่อยๆในประเทศไทยมันยังอยู่ได้เพราะยังมีคนอย่างนี้อยู่
ครับ
รุ่นนี้เนี่ยรุ่นนายเงี๊ยบนะครับต่อไปมันจะเป็นรุ่นลูกชายนายเงี๊ยบ
ครับ
อ๋อ
นี่พูดจริงๆฮะแต่วันนี้เข้ามาสอนเราจนถึงที่แล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมชาติสาลีพัฒนาหรือนายเงี๊ยบจากร้านลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบครับ
ใช่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
โอ้ยอยากไปที่ร้าน
ได้ครับ
นะ
<laughs> นึกถึง
เชิญเลยครับ
ไปร้านเฮียอะไรคิดถึงจริงๆเพราะว่าถ้ามุดผ่านพุทธมณฑลสายสี่แล้วไม่แวะตรงนั้นไม่ได้
นานแล้วนานแล้ว เป็นปีแล้ว เลี้ยวซ้ายปั๊บจอดก่อนเลย
ไปจอดป่อนเลยครับ
เลี้ยวเลี้ยวก่อนไหว้พระ
แล้วแล้วถ้าเกิดอย่างผมไปก็ไปนี่จะทำไงกับพวกผมบ้างครับ
โอ้ยินดีครับรีบรีบอุ้มไปนั่งเลยครับ
เหรอครับ โอ้
ร้านที่มีบริการอุ้ม
อุ้ม
อย่า
อุ้มไม่ได้
ไปนั่งแล้วกูจะ
อุ้ม
ร้าน
กูจะไม่ฆ่า
อุ้มไปนั่งแต่อย่าอุ้มไปฆ่า
ไม่ใช่ไม่ไม่อุ้มไปนั่ง
ร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่
ร้าน
เฮีย
พวกคนใสใสสีหัว
อ่า
หัวมุมเลย
มุมเลยครับ
เดี๋ยวซ้ายเข้าไปนะ
หัวมุมใช่
เลี้ยวซ้ายถึงเลยครับ
หัวมุมเลย
ถูกต้อง
พุทธมณฑลสายสี่ท่านผู้ชมถ้าไปถึงพอแค่เลี้ยวซ้ายก็เจอแล้ว
เจอเลยครับ
เจอแล้ว
แล้วบอกจริงๆนะฮะร้านนี้คุณภาพสุดๆแล้ววันนี้จะเอาคุณภาพอันนี้มาบอกท่านผู้ชมว่าทำอะไรยังไงบ้าง
ครับ
เรามาดูพร้อมๆกันเลยครับนี่ครับ นี่คือเครื่องเขาทั้งหมดนี่คือร้านใหญ่โตมโหฬารเราเริ่มต้นจาก
ครับ จากเนื้อหมูแล้วครับ
ครับเท่าไหร่ครับ
เนื้อเนื้อหมูเราเอาเอาส่วนมัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคาคาตั้ง
นะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอามาคลุกรวมกันแล้วก็ปรุงด้วยพริกไทย
ครับ ครับ
น้ำน้ำตาล
เอ่อเนื้อหมูกี่กิโล
ประมาณก็สามก็สามกิโล
สามโลแล้วก็พริกไทย
พริกไทยก็สองสองขีด
และน้ำตาล
น้ำตาลสองขีดนะครับ
สองขีดแล้วนี่
มีตังมีตังใส่อีกสองขีด
ตั้งไฉ่สองขีด
มีน้ำปลาอีกก็สามก็สามสารพี
นี่นี่คือส่วนที่มันเป็นอยู่ข้างในไงท่านผู้ชมเป็นส่วนเนื้อของเกี๊ยว
ครับ แล้วก็มาคลุกให้มันก็เท่ากันนะครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างดีเลยแล้วเอาใส่
ครับแล้วเราเราใส่ถุงไว้
ครับ
เราไปแช่น้ำแข็งไว้ก็
อ๋อ
ก็สามชั่วโมง
อันนี้ต้องแช่น้ำแข็งใช่ไหมครับ
ครับเพื่อให้มันชุ่มชุ่มฉ่ำอยู่อยู่ข้างใน
ให้มันชุ่มไม่ใช่แช่ตู้เย็นนะฮะ
ตู้เย็นมันจะแห้งไปครับ
ตู้เย็นมันจะแห้งไปท่านผู้ชมดูนะฮะรัดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเอาไปแช่ในถังน้ำแข็ง
ครับ
แล้วเอาน้ำแข็งกลบ
ครับ
แช่ไว้สามชั่วโมง
ครับ
นะครับคราวนี้ทำอีกอย่างหนึ่งท่านผู้ชมอันนี้หมักทิ้งไว้คราวนี้ทำ
เราปลาครับปลาอินทรีเรามาขูดเนื้อออกมา
ครับปลาอินทรีนะครับท่านผู้ชมสามชนิดด้วยกันนะปลา
ครับ นี่ปลาหางเหลืองครับ
อันที่สองคือเนื้อของปลาหางเหลือง นะครับ แล้วก็ปลาตัวที่สามคือ
ปลาปลาหลับยาวครับ
เนื้อของปลาดาบยาวสัดส่วนเนื้อของปลาทั้งสามชนิด
เอาเท่าๆกันมาครับ
เท่ากันครับท่านผู้ชมเอามารวมกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปเอาไปบดเคล็ดลับในการบดต้อง
แล้วเราเอามาบด แล้วบด ก็มีน้ำแข็งครับ
ต้องใส่น้ำแข็งด้วยครับ
เพื่อไม่ให้ปลามันสุก
ตลอดเวลาที่บดไม่อย่างนั้นเนื้อปลามันจะสุกครับท่านผู้ชมมันผ่านเครื่องบดแล้วมันร้อนเนื้อปลามันสุกเสียเลย
ครับ ครับถูกต้อง
ต้องใส่น้ำแข็งตลอดนะครับได้บดออกมาเสร็จแล้วพักไว้คราวนี้เราจะทำตัวเกี๊ยว
ครับ แล้วก็มาตี
ครับเอาเนื้อปลาที่บดรวมกันได้มาตีใส่แป้งหน่อยไม่งั้นมันตีไม่ได้
ที่ปลารวมปลาตีครับ แล้ว ต้องใส่เกลือไปหน่อย
ใส่เกลือด้วย
ต้องเป็นเกลือต้องเป็นเกลือทะเลนะครับ
เกลือทะเลแล้วน้ำตาล
ครับ
ครับสัดส่วนยังไงครับ
อย่างละสองอย่างละสองสองขีด
อย่างละสองขีดกับเนื้อปลา
กับเนื้อปลาสามสามโล
สามกิโลนะครับ
เรามาคลุกให้เหนียวตีให้มันเหนียวเลยครับ
ตีให้เหนียวเลยท่านผู้ชมตีจนเหนียวเลยเพราะจะทำตัวเกี๊ยวอ่ะ
ครับ ครับ
พอตีเหนียวได้เสร็จก็
แล้วของเรามาเอามารีดเป็นแผ่นเลย
เอามารีดเป็นแผ่นบนโต๊ะนี่ดูนะฮะ
เราก็เอาแป้งโรยครับเพื่อมันเนื้อปลาไม่ติดโต๊ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติด มันจะติดโต๊ะเอาแป้งโรยก่อนแล้วก็ทำอย่างนี้ท่านผู้ชมนี่คือทำสดนะครับไม่ได้ใช้เครื่องทำถ้าใช้เครื่องทำแล้วเกี๊ยวมันจะ มันจะแตกใช่ไหม
มันมันจะแตกครับ
มันจะไม่สวยเนี่ยเนี่ย
มันจะไม่เหนียว
เสร็จเรียบร้อยพอได้อย่างนี้ก็ตัดออกมาเป็นแผ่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 น
ตัดมาเป็นแผ่นๆเลยฮะ
นะครับได้อย่างนั้นเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็เอาหมูที่หมักเอาไว้อะ
ครับ
เอามาห่อ
เอามาห่อ
ไก่ต้องกดให้แน่นนะครับ
ท่านผู้ชมดูนี่ภาพประวัติศาสตร์นะครับนายเงี๊ยบมาห่ออย่างนี้นายเงี๊ยบมาห่อเกี๊ยวนะครับไม่ได้ทำนานเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะแต่วันนี้มาห่อให้เราดูเลยนะครับเนี่ยเวลาห่อต้องห่อต้องอย่างงก
ก็บีบให้แน่นครับ
และอย่างงกใช่ไหม
ครับครับ
อย่างงกเนื้อบีบให้แน่นให้เป็นอย่างนี้เลยนี่วิธีห่อเห็นไหมฮะห่อเข้าไปแล้วยังไงครับ
แล้วเราไปต้มฮะ
ต้มตั้งน้ำให้เดือด
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วต้ม
เอาไปต้มเลย
ต้มต้มเกี๊ยวสุกแล้วปั๊บเกี๊ยวเกี๊ยวปลามันเดือดแล้วมันจะลอยขึ้นมา
ต้มจนสุก อ่า มันจะลอย
แล้วก็ตักใส่ แช่น้ำแข็งมาเลย
นี่ นี่ท่านผู้ชมดูนะครับพอสุกเดือดใส่แช่น้ำแข็งเลยนะครับแช่น้ำเย็นซึ่งมีน้ำแข็งนะ
ครับเพื่อมันอยู่อยู่ตัว ครับ
ให้มันรัดตัวเลยให้มันอยู่ตัวนะครับคราวนี้
ครับครับ
ส่วนที่เป็นน้ำครับท่านผู้ชมใช้อะไรครับ
เราแค่คาเราแค่คาตังครับ
ใช้ขาตั้งงกได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ห้ามงกเด็ดขาดน้ำ
เพื่อความหวานเราก็ใส่เยอะหน่อยครับ
ครับแล้วก็ใส่พริกไทย
พริกไทยใส่เกลือ
ครับ ใส่เกลือ
ครับใส่น้ำตาลใส่รากผักชีลงไป
นะครับ น้ำตาลแล้วก็รากผักชีลงไปนะครับอันนี้เคี่ยวนานเท่าไหร่ครับ
ครับ ประมาณสักห้าสักห้าชั่วโมงอย่างน้อย
สักห้าชั่วโมงเป็นอย่างน้อยแล้วห้ามงกเด็ดขาดเมื่อกี้บอกแล้วนะครับ
ครับ
บอกแล้วนะครับเฮียเขาบอกแล้วห้ามงกเวลาจะกินก็ลองด้วยผักกาดหอม
ครับผักกาดหอมใส่น้ำมันกระเทียมเจียว
ใช่ไหมครับ ครับเอาเกี๊ยวปลาใส่แล้วน้ำมันกระเทียมเจียว
ครับ น้ำมันกระเจียวใส่
เนี่ยใส่ลงไป
ใส่ตังใส่ตังตังฉ่ายลงไป
ใส่ตั้งฉ่ายไม่มีตั้งฉ่ายอย่าไปกินเลยนะครับถือว่าใช้ไม่ได้แล้วก็มี
ครับ
ต้นหอมผักชีใช่ไหมครับ
ต้นหอมผักชีครับ
แล้วก็น้ำซุปที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปเป็นอันเสร็จสิ้น
ครับ เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับเกี๊ยวปลานายเงี๊ยบครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะไม่มีละเอียดกว่านี้อีกแล้วนะฮะ
โอ้โห
ไม่มีใครจะบอกอย่างนี้นะฮะนี่ผมพูดจริงๆนะครับแต่ผมคุยกันมาแล้วผมถึงบอกผมนับถือผู้ชายคนนี้
ยอม
ถ้าเป็นคนอื่นไม่มีใครเขาบอกหรอกเขาถือว่าเป็นสูตรเป็นความลับ
ใช่
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าคุณไปทำเนี่ย แล้วคุณอดทนได้แค่ไหน นี่เรื่องจริงนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะ
คุณอดทนได้แค่ไหน
คงมีความโทหดหน่อย
โอ้โหทรหดทรหดจริง
ต้องขอโทษหดด้วยครับ
เออต้องทรหดด้วยจริงๆมันหมูเหรอ
ไม่งั้นไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
มันวันๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มไปซื้อปลาหาปลาตั้งแต่ทำเครื่องทำเคราแล้วต้องให้อยู่ใน
ครับ
ตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นแป้งนะ
มาตรฐานนี้ เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อปลาครับ
ต้อง
เนี่ยถึงโอ้โห
เนื้อ ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยหนูไม่ค่อยไม่ค่อยกิน
ไม่ถ้าไปนั่งที่ร้านแกนะเขาจะมีหลังร้านคนกำลังทำจริงๆตลอดเวลาต้ม
นะ
เออ
<laughs> ครับ
ต้มหงายหงายเงยเงยดึงดึงอะไรเงี้ยฮะ
ครับครับ
อืมอืม
อยู่ข้างหลังร้าน
ครับ
ต้องต้องอดทน
มันเป็นความสุข
ทรมาน
ปลาปลาใช้ปลาอะไรบ้างนะฮะ
มากๆเลยที่เห็นมืออาชีพทำ
เป็นปลาทะเลครับปลาอินทรีหางเหลืองหลับยาวสามอย่าง
นั่นนะฮะปลา
อืม
นี่ไง
สามอย่าง
เพราะว่าคุณภาพปลามันคนละอย่างครับ
อืม
นี่ไงอินทรี
เอาไปทำลูกชิ้นนะไอเนื้อปลาหางเหลืองเนี่ยเนื้อมันจะกรอบนะครับ
อันอันอัน
อินทรีหางเหลือง
อันนี้ถ้าทำลูกชิ้นเนื้อมันจะกรอบ
เนื้อปลามันจะกรอบครับ
อืม
ครับถ้า ถ้าอินทรีเนื้อมันจะนุ่มนะฮะ
อ๋อนุ่มกรอบ
ถ้าหลับยาวเนื้อมันจะหวาน
ส่วนนี้
อ๋
อืม
ครับ
อเกาหลีชอบเอาไปปิ้ง
อ๋อ
อ่าไอหัวปลาหางเหลืองไปต้มยำทานนะโอ้โหสุดยอดเลย
เอาไปย่าง อ๋อ
แม่สุดยอดสุดยอด
ฟังไว้นะฮะ
ฮะ
มันหาฟังที่ไหนไม่ได้นะฮะที่ไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะเพราะว่าเราทำอย่างเช่นไอปลาหางเหลืองเนี่ยตอนแรกที่เราทำเราใช้แต่เนื้อแต่ว่าถ้าหัวเอาไป
ใช่
ไปต้มยำสุดยอดเลย
ต้มยำสุดยอดเห็นไหมฮะ
เออ
เราจะไปหาที่ไหนได้นี่มันเป็นเคล็ดลับที่เขามาบอกนะครับวันนี้นะครับเฮียมาบอก
คือ เขาใช้สามปลาเหมือนกับว่านุ่มกรอบแล้วก็เหนียว
ครับเหนียวถูกต้อง
ถูก ถูกต้องมันถึงออกมาเป็นลูกชิ้นปลาแบบนี้แต่มันจะอร่อยขนาดไหนยังไง
อ่า มาสิ
ครับผมเฮียผมขออนุญาตให้เขาตักได้ไหมครับให้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เฮียอันนี้อันนี้ลูกชายเฮียใช่ไหมครับคนนี้
ได้นะครับ ใช่
อ่าได้ได้ครับผม
คนโตคนโต
ต้นไหนครับต้นไหนต้นไหนต้นต้นไหนครับผมต้นไหน
อ๋อคนโตคนโต ตัวนี้ตัวตัวสามครับ
ตัวสาม
ตัว
ป๊าป๊าต้นสามป๊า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 ตบเลยป๊าป๊าอ่า
ครับผมตัวสามตัวสามครับตัวสามตัว
ป้า
ใช้ปลาแล้วหลังๆใช้ปลาแล้ว
สาม นี่ครับ อันนี้นะครับ
อ่าไอ้ปลา
ผมก็เอาช้อนก่อนนะครับ
ฮะ
น้ำร้อน
นี่ครับ
น่าจะร้อนแล้ว
ต้องเอามือฉัน
ลุยเลยครับมา
เรียบร้อยครับไม่ใช่ครับอ๋อผมไม่ใช่ครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
ครับ
อ่า
เรียบร้อยนะครับ คุณคุณไปซุบซิบซุบซิบอะไรกันครับคุณไปซุบซิบอะไรกันครับ
มันจะดีเหรอ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
บอกว่าน่าจะเร่งไฟเร็วๆตั้งแต่แรก
นี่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 
อ๋อสมน้ำหน้าไงฮะสมน้ำหน้า
หนูเปิดตั้งแรกแล้วแต่ไฟมันน้อย
ผมบอกแล้วฮะ
ร้อนนะครับ
มา
ยืนตรงนี้แล้วกัน
ถ่ายไม่ทันใช่ไหม
ถ่ายไม่ทันขอดูอีกทีขอดูอีกที
เอามาเอามา
โอ้ย
ผมขอทานน้ำก่อนนะครับเฮีย
ได้ครับ
น้ำ
ยังอย่าอย่าเพิ่งปรุงอร่อยมาก
ไม่ได้ปรุงหนูใส่พริกไทย
โอ้โห
น้ำเป็นยังไงครับ
ได้เลย น้ำมันได้เลยแล้วไงฮะ
ครับ
มันได้ของมันอยู่เองแล้วบอกแล้วนะเฮียก็บอกแล้วว่าตอนที่ใส่เอียเล้งใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างงก
ต้มนะยังงกใส่ต้มนานหน่อย
อย่าง ต้มนานหน่อยห้าห้าชั่วโมงเคี่ยวเข้าไปและอย่างงกเครื่องใส่ถึงทุกอย่าง เขาบอกว่าเวลาที่ทำน้ำซุปพวกนี้ ถ้าไม่งกยังไงก็อร่อย
ครับ
นี่เฮียเขาบอกนะฮะเฮียบอกเลยจริงๆแต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่จะทำแล้วด้วยความงกครับเดี๋ยวผมขอทาน นี่บ้างนะครับ
ตัวน้ำเนี่ย รสหวานมันออกจากการที่เขาเคี่ยวอยู่ห้าชั่วโมงนะคุณผู้ชม มันละมุนมากและเกี๊ยวเกี๊ยวนี่หายห่วงเลยนะครับ
ใครจะพูดอะไรก็พูดเถอะ
ข้างในเป็นยังไงข้างใน
ตัว
อืม
ตัวแผ่นปลาด้านนอกอ่ะ
ข้างในอร่อยมาก
ครับ
ตัวแผ่น ตัวแผ่นเกี๊ยวนี่ก็ พูดตรงๆนะพอเคี้ยวที่นี่กินที่นี่มันมีความสุขตรงไหนรู้ไหมเรารู้ว่ามันของจริงไง
ใช่
จริงๆเรารู้ว่ามันเจอปลาสามอย่างนี้
กรุบ
ครับ
เท่านั้นไง
กรับกรุบกรับ
ครับ
เราเราเราไม่เจออย่างอื่นไง
ครับ
อืม
ไม่เจอลูกหลอกเขาเรียกลูกหลอก
ไม่ไม่ได้เจอลูกหลอก
บางบางที่เขาสับขาหลอกเรานะฮะเราก็เจอแบบนั้นเข้าไปเราก็แย่เหมือนกันนะครับ เนี่ยเออสองคนนี้ยังไม่เสร็จเลยเหรอ
นึกว่าอยู่ร้านแกฮะ
ยัง อ๋อ
ทำอะไรตามใจชอบ
เหรอ
เอ่อโทษครับ
อยู่เรื่อยเลย
เพิ่มหน่อยได้ไหม
เอาอะไรครับไอ้ตีเอาอะไรตี
หมดแล้วฮะ
มีถ้วยไหม
อ่ะมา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 หรือไม่ต้องเกรงใจ
หมดแล้วฮะ หมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นความอร่อยที่เราเอามาฝากผมเนี่ยนี่พูดตรงๆอ่ะ อยู่แถวนั้นนะฮะคือหมายความว่าก็ไปกินของเขาตลอดสมัยก่อนแล้วก็ที่ชอบมากๆคือมันจะมีผลไม้ตาม
มีขนุน
ฤดูกาลคือขนุนใช่ไหมฮะส้มโอ
ลูกอากาศ ครับลูกโอ
เบิ้ลเบิ้ล
แล้วก็ไปฮะ
เบิ้ล
อาตีเบิ้ลอาตีเบิ้ล
นั่นเบิร์นอาติเบิร์น
พิเศษพิเศษใครมาที่ร้านถ้าจานสองจะได้พิเศษ
อาตีเบิ้ล
อ่า
ไม่ใส่เกี๊ยวให้เลยนะ
ไม่ใส่เกี๊ยวฮะน้ำพิเศษ
โอ้พิเศษน้ำ
เขาเขาแกล้งเขาแกล้งกันฮะพวกนี้พวกนี้เขาแกล้งกันพวกนี้เขาแกล้งกันครับ
ดูดิ
จะกินอะไรกันเยอะกันแยะโอ้
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมชาตินะครับหรือว่า เฮียเงียบของผมขอขอบคุณร้านลูกชิ้นปลานายเงียบพุทธมณฑลสายสี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรามาโดยตลอดเวลาไปที่ร้านอย่างที่พูดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปลา แล้วไม่ว่าจะเป็น
ผลไม้
ผลไม้ส้มโอ
มีไอติม
ไอติมอีกมีกาแฟ
กาแฟอีก
มีกาแฟอีกกาแฟอยู่ตรงข้ามข้าม
กาแฟของลูกชาย
ของเราคั่วเองของลูกชายเอาคั่วเองครับ
ลูกชายในเงียบคั่วเอง
มีลานจอดรถอีกโอ้โห
โอ้
มีขนมขนมเค้กทำเองด้วยครับ
อร่อยอันนั้น
นี่
ครับ
แล้วถ้าฝั่งตรงข้าม
มีฮันนี่โทสด้วยฮันนี่โทสด้วย
ใจเย็นเอารู้แล้วรู้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว หยุดก่อนเฮียถ้าเฮียพูดอีกพักหนึ่ง
ฮะ
ตรงไปอีกนิดแล้วเลี้ยวขวามีที่เวียนเทียนให้ด้วย พุทธมณฑลนั่นแหละ
ก็มีความสุขอ่ะเนี่ยคนอย่างนี้ไปไงจะไม่มีความสุขอ่ะแล้วก็รับแขกอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเฮฮากันนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณ ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้เลย
นี่นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้
ขอแนะนำ
อะไร
มันแก้ว
ในเนื้อมันแก้วหนึ่งร้อยกรัมมีน้ำถึง เก้าสิบจุดห้ากรัม
โอ้โห
ต้านอนุมูลอิสระและต้านมะเร็งได้ด้วย
อ้าว
ทานหรือยังวันนี้
ได้เลย
อ้าวทาน
ตำป่าครับ ท่านผู้ชมพูดแล้วเหมือนโกหกมันอร่อยล้ำนี่
หอมจังเลยหอมแบบหอม
เก็บไป ถ้าเจอผมเมื่อไหร่เวลาผมไปผมขอห้าสิบตัว
ได้เลยค่ะ
นะ
พี่ครับ
อร่อย
อันนั้นไม่ได้ยำป่าแล้วฮะยำป่าชายเลนมีแต่หอย